ว่ามันเป็นวันเสาร์มันเหมือนจะเงียบ ออกออกไปข้างนอกเงียบมากเลยทีนี้
ไม่มันไม่นี่ด้วยไงวันพักผ่อนของเขาด้วยไง ไม่ตื่นสายเลย
สายไปหมด
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ท่านผู้เข้ามาติดตามรับชมนะนี่วันนี้เห็นผมใส่ชุด เสื้อกล้ามนี้ เดี๋ยวผม จะไป ถ่ายทำแม่ค้าก่อนนะฮะถ่ายทำคุณยายจิตกับน้องส้มนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นผมก็จะไปออกกำลังกายนะฮะ เดี๋ยวติดตามรับชมได้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะไปดู น้องส้มกันนะครับ อ่า วันนี้วันนี้เจอ วันนี้เจอน้องส้มแล้วครับ วันนี้ครับนี่ฮะวันนี้ทันนะฮะ น้องส้มน้องบีคุณยายนะครับ นี่ครับ
ส้มก็ไม่มี
นี่ครับ
ตังก็ต้มไม่ต้มอยู่บ้านที่ไหน
สวัสดีครับน้องส้มสีชมพูสดใสนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้
วันเสาร์สีชมพู
เอ่อวันนี้มีอะไรแนะนำคะคุณน้อง
วันนี้มีต้มยำกระดูกหมูไข่เห็ด
โอ้โห นี่ครับโอ
เห็ดนางฟ้าจ้า
รีบๆเลยนะครับ นี่
ต้มยำกระดูกหม
เช้าอยู่นะครับนี่วันนี้ผมตื่นทันน้องส้มนะครับ
ู ไข่เห็ดนางฟ้าค่ะ
วันนี้ครับ ก็ม
แล้วก็ทอดมันค่ะ
ี ทอดมันนะครับ ทอดมัน
จ้า
โอ้วันนี้ก็
ทอดมันแล้วก็ผัดผักรวมมิตรใส่กุ้งค่ะ
จะหมดแล้ว
จะหมดแล้ว
<laughs> จะหมดแล้วนะครับนี่ฮะดีว่าวันนี้ขนาดตื่นเช้านะครับ
แล้วก็ปลาทูทอดราดพริกค่ะ
นี่ปลาทูทอดแล้วก็มี
แล้วก็พวกขนมหวานเต้าส่วนถั่วดำสาค
ขนมหวานขนมหวานนะคะ
ู
โอ้โหนี่ฮะน้องส้ม
สาคูใบเตย
เฮ็ดเองทำเองนะฮะนักเลงพอน้องส้มบอก
จ้า
ไม่ต้อง
วันนี้ไม่ได้มีอะไรมากมายค่ะ วันเสาร์
<laughs> นี่ฮะนอนเสาร์นะ
วันเสาร์ไปเรื่อยๆจ้ะ
ไปเรื่อยๆนะฮะแม่ค้าก็สดใสนะครับนี่ครับ
จ้า
นี่ครับ โอ้โหข้าวแกงน่าทานมากน้องส้ม
ตื่นแล้วก็ออกมากินคงกินข้าวกันบ้างเนาะ
เออวันนี้
เงียบเหงาจังเลยสบายๆ
สบายสบายนะ
ไม่เร่งรีบจ้ะ
จ้าวันนี้วันเสาร์วัน
ลูกค้ายังไม่ตื่น
วันนี้วันวันหยุดเนาะวันหยุดราชการแล้วก็วันหยุดงานของหลายๆคนนะครับนี่ครับรีบมานะครับ
ใช่ วันหยุดค่ะ จ้ะ รีบมาเลย
พิกัดเดิมนะครับข้าวแกงน้องส้มนะครับ
จ้ะ
ตรงนี้ก็มาเจอน้องบีสวัสดีครับน้องบี
อ๋อเลยครับ
วันนี้ภารกิจว่าไงฮะเรียบร้อยหรือยังฮะ
เรียบร้อยครับนี่ครับนะว่า
เรียบ
งานของตัว
กำลังกินข้าวข้าวจี่ป้าจิตครับ
<laughs> อ๋อ ข้าวจี่นะครับวันนี้
ของก็ดีจริงๆครับของก็ดีจริงๆอัน
มันไม่มีข้าวเก
โอเคนี่โหน้องน้องบีคือลูกค้าที่การันตีได้ว่าข้าวจี่คุณยายจิตนี้
นี้ต้องต้องต้องยกให้เลยครับ กินทุกวันครับ
กินทุกวันนะแซ่บนะอร่อยอร่อย
อยู่ท้องครับอาหารเช้า
ครับครับน้องบีขอบคุณมากครับเช้านี้สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ จ้า
ครับเช้านี้ก็มาเจอสาวสวยนะฮะน้องสุนะฮะ ลูกค้าสวัสดีครับน้องสุ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหสวยเหมือนเดิมนะฮะนี่ฮะ
แปดหกสี่แล้วก็
น้องสุ
เก้าหกสี่สอง ศูนย์หกหนึ่งแปดหกสี่เก้าหกสี่สอง
เอาละครับเบอร์โทรออกมาแล้วนะครับไม่เป็นไรครับก็ เอฟ ซี ก็โทรมาได้นะ
ส่วนตัวตรงไหมคะ
เบอร์ตรงนะฮะเบอร์เบอร์ตรงน้องสุนะฮะ
ไม่ใช่ค่ะหวยค่ะ
หวย นี่ครับก็น้องสุก็มาเป็นลูกค้าน้องส้มทุกวันทุกวันนะฮะนี่สวยเหมือนเดิมนะน้องสุนะครับ
ขอบคุณค่ะ มาไม่มีแม่มให้มา
สวัสดีครับคุณยายจิตวันนี้เจอกันอีกแล้วโอ้โหเมื่อวานเมื่อวานนี้ฉายฉายเดี่ยวนะฮะกับคุณยาย
ค่ะมื้อนี้ขอ ค่ะ
กินเอาตักเอาโลด
จิตนะฮะ คุณยาย
เอานะ
จิตทำข้าวต้มผัดอร่อยมากนะครับนี่ครับ
อันนี้มีข้าวจี่ค่ะ
คลิป อ่าคนดูถล่มทลายนะฮะเมื่อวานนะฮะคุณยายจิตนะฮะ นี่ฮะช็อตเดียวนะฮะ คนดูเป็นหมื่นนะครับของคุณยายจิตนะครับ
กระดูกหมู
นี่ครับ เฉพาะ
ตายแล้วทายอีกคนก็เลยเบิ่งใหญ่เลย
ข้าวต้มข้าวต้มอ่าข้าวต้มผัดนะครับเมื่อวานนะวันนี้ก็มีข้าวจี่นะคุณยายเนาะ
ข้าวจี่ค่ะมื้อนี้
ข้าวจี่โอ้โหอันนี้อันนี้พิเศษแล้วครับ
พิเศษให้ยายจอมค่ะ
<laughs> คุณยาย
โทรมาสั่งค่ะ สิไปว่าสิไปต่างจังหวัดก็เลยเฮ็ดข้าวจี่ไว้สักก้อนนี่เด้อเพิ่นว่า
แล้วเปรียบเทียบกับตรงนี้นะ
ขยุบ ขยุบ
อันนี้
ขยุบใส่กัน
อันนี้เออคันนี้คือ
เดี๋ยวจะรอดูของเขาอ่ะ
คุณยายจิต คุณยายจิตทำพิเศษให้คุณยายจอมใช่ไหมครับ
จ้า
อ๋อคุณยายจอม
คุณโทรมาสั่งบอกเฮ็ดข้าวจี่ไว้ให้สักก้อนนี่เด้อก้อนใหญ่ๆว่าซั่น
โทรมาสั่ง โอ้โห
สิไปกินเอ่อ
นี่นะนี่นะครับ เอฟ ซี ครับ ป๊าด โอ้โห
เอาก้อนใหญ่ๆเด้อเพิ่นว่าซั่นนะ
โอ้โหอิ่มอิ่มแน่นอนฮะทางบ้านนะครับ
เขาเขาที่เบิ่งของเขา
นี่ฮะ
เอาไปเบิ่งของเขาแหน่
นี่ก็น้องสุ
เขาที่เบิ่งของเขา
น้องสุคนสวยนะเนี่ย
เขาเขา สุดจะดูของสุ
อ๋อของของสุเออดูทำไมตรงนี้ต้องไปดูที่บ้านของสุอ่ะ
ใช่ดูคลิปของเขา
อ๋ออ๋ออ๋อ นี่ฮะน้อง
ดูคลิปของเขา
นี่น้องสุก็มาอุดหนุนคุณยายจิตนะครับนี่ฮะก็ว่า
อ่ะ
นี่ครับคุณ
โอ้ยไม่เดี๋ยวทำของเขาพัง
ข้าวจี่แต่ว่าคุณยายยังไม่ชุบไข่ใช่ไหมคุณยาย
ยังค่ะยังเพิ่งจะขึ้นนี่
นี่
ชุบไข่ตอนไหนอ่ะ
เดี๋ยวมันแห้งๆสักหน่อยก่อนค่ะ
นี่ฮะ
เอาพอตอนเสร็จเหรอ
นี่ฮะ
ไม่เดี๋ยวให้มัน
เดี๋ยวก็ให้มันนี่นิดหนึ่งแล้วก็ชุบ
อ๋อชุบไข่แล้วก็มาย่างอีก
ให้มัน
ก็จะเป็นสีเหลืองน้องสุอร่อยนะ
กรอบ
นี่ฮะอ่าข้าวจี่คุณยายจิตนะครับ
ๆอ่า เพิ่นก็กินอยู่
โอ้ภูมิปัญญาชาวบ้านใช้ฝาอะไรรู้ไหม
ฝาอะไรคะ
ฝานะฝากะปิ
อ๋อฝากะปิ
ภูมิปัญญาชาวบ้านนะ
อ๋อนี่สูตรน้องสุแล้วหรือว่า
เขาเก่งจังเลยอ่ะวิธีการคิดของเขาอ่ะ
ป้าตุ๊กใส่บาตรชุดนึงนะ
นี่นะฮะ
ไม่ต้องตีกรอบแต่ใช้ฝา
ใส่บาตรเปล่า
ใช่ใช่
ตีกรอบบ่ได้
ก็คือคุณยายชำนาญแล้วคุณยายขายมานานนะฮะคุณยายบอกนี่ครับอ่าข้าวจี่คุณยายจิตนะฮะพิกัดเดิมซอยเดิมนะฮะเดี๋ยวก็คุณยายก็จะชุบไข่ออกมาเป็นสีเหลืองนะครับ
บล็อกมันใหญ่ไปไง เราคนกินกะ จ้ะ
สีเหลืองอลามนะเดี๋ยวจะถ่ายทำอีกทีนะครับว่าสีเหลืองอลามเป็นยังไงนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ
เดี๋ยวมาอีกรอบหนึ่ง
จอมที่หลังก็ได้ตัว
เนี่ยเดี๋ยวมาสั่ง
เอ้ยยายจอมยังไม่ออกมาเลยเนี่ยให้ยายให้พี่เขาก่อนก็ได้
อ๋ออันนั้นมันใส่เกลือบ่ได้ใส่ไข่เด้
ไอ้บี
นี่ฮะก็ข้าวจี่ <laughs> นี่ก็ลูกค้า
อ้วนเลยนะเนี่ย อิ่มเลยนะ ไปสองก้อน เขาก็จริงๆเวลา
น้องส้มสวัสดีครับพี่ตุ๊กป้าตุ๊ก
ไหนได้พี่ตุ๊ก
<laughs> <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อมาอีกแล้ว สวัสดีครับคุณพี่
มาทุกวันค่ะ
ครับนี่ฮะคุณพี่ก็เป็นลูกค้าทุกวันทุกวันแล้วลูกค้าประจำอุดหนุนน้องส้มนะครับนี่ฮะ
นี่มันเป็นยังไงวะ
เช้านี้ก็เชิญชวน เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็มาอุดหนุนน้องส้มนะครับ
เลยนะ
นี่พิกัดเดิมซอยเดิมนิมิตใหม่ซอยเก้านะครับข้าวแกงนะครับ
อืมเราซื้อหวยเลย
นี่ครับข้าวจี่คุณยายจิตก็ตอนนี้เริ่มจากสีขาวๆเป็นสีเหลืองแล้วครับเพราะว่าคุณยายชุบไข่แล้วครับ
งวดที่แล้วออกอะไร เริ่มเริ่มแล้ว
นี่ชุบไข่แล้วนะครับอ่าเพื่อ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แล้วก็ ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ นี่ครับข้าวจี่คุณยายจิต
มันหลานมากเลยมองไปมอง
สดๆจากเตานะครับนี่ครับ
มันน้อยลูกลูก
นี่ฮะ โอ้โหกำลังเหลืองอลามนี่เหลืองอลามนี่คือไม่ได้ทาสีนะฮะ
เลขถูก
ชุบไข่ล้วนๆนะฮะไข่ที่คุณยายจิต
จำได้ไหม
ทำไว้นะครับนี่ฮะ
สองศูนย์ห้า
ไอไอ
ที่พี่ซื้อ
นี่ครับ
ไอ
ศูนย์มาใช่ไหม
ไข่ไข่คุณยายจิตนะครับ นี่ทำไว้นะครับโอ้โห
พี่ซื้อสี่สองศูนย์
แล้วก็นี่ฮะข้าวเหนียว
ข้าวข้าว
ที่คุณยายทำไว้นะครับ
อ่า วันนี้ทำน้อยวันนี้ทำน้อย
ใหม่และสดทุกวันนะครับ นี่ครับเนี่ยคุณยายเมื่อวานก็ทำข้าวต้มผัดนะครับ วันนี้ก็ เลยเลยมาทำนี่
ร้อยเท่าไหร่
ข้าวจี่นะครับเช้านี้นะครับ
โดน สี่สองศูนย์ยำนะ
อันนี้จอน เราเอาเอาถังอีกก็
สวัสดีครับคุณยาย
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะทานอะไรครับเนี่ย
ไม่ทานเลย
วันนี้ยังไม่ทานอะไรใช่ไหมนี่ฮะเจอ
ตอนนี้กินมันๆไม่ค่อยได้
อ๋อให้คุณนี่คุณยายมาออกกำลังกายนะครับเนี่ย
ว่ามันไป นั่นกันเป็นไงดี
ครับนี่ก็เป็น วิถีชีวิตช่วงเช้าเหมือนเดิมนะครับพี่สรรเสริญก็ใส่บาตรแล้วก็ หลวงพ่อท่านก็ รับบาตรและบิณฑบาตในหมู่บ้านเหมือนเดิมนะฮะช่วงเช้านะฮะนี่คือวิถีชีวิตเช้าๆนะครับของคนในหมู่บ้านนะครับ นี่แหละครับก็เช้าๆก็ คุณยายจิตแล้วก็คุณพี่แล้วก็มี ป้ากล้วย เนี่ยน้องส้มก็ มันก็จะใส่บาตรนะฮะเพราะว่าหลวงตาจะมา รับบาตรและบิณฑบาตที่หมู่บ้านของเราเหมือนเช่นเคยเหมือนทุกวันนะฮะนี่ก็คือ ครับถ้าท่าน หลวงตาไม่มีกิจนิมนต์ที่ไหนท่านก็จะมารับบาตรที่หมู่บ้านของเราหรือว่าบิณฑบาตทุกเช้าอันนี้ก็เป็นกิจของสงฆ์นะครับ ทุกเช้าที่หลวงตาท่านปฏิบัติ สืบมานะครับผม ออกสายนะฮะนี่ครับป้าทองนี่ฮะทุกเช้านะครับ นี่ก็คือป้าทองนะครับผม นี่ฮะ ขายของที่ปากซอยนะครับ เป็นวิถีชีวิต แบบบ้านๆของเรานะครับ นี่ครับป้าทองครับผมอุดหนุนกันได้ครับที่ปากซอยนะครับ
สุขีทีฆายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน ขอความสุขสวัสดีสุขภาพจงดีและโชคดีจงมีแด่ท่านในทุกเมื่อเถิดสาธุ
สาธุ สาธุ สาธุอ่า เอฟ ซี ทุกท่านรับศีลรับพรแล้วก็รับบุญกันทั่วหน้านะครับ ท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
พรุ่งนี้ไปหาหมอเลยค่ะหลวงตา
ครับผมสำหรับเช้านี้นะครับ ก็ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ วันนี้ช่องเขมชาติ ชาแนล ขอตัวลาไปก่อนนะครับ กับแม่ค้าคนสวยแล้วก็คุณยายจิตนะครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
บาย บายค่ะ